ก็ สวัสดีคุณครูอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็มีข้อมูลคุณครูได้กรอกเข้ามาแล้วนะครับ แต่มันมีการคลาดเคลื่อนตรงพิกัดนะครับ เดี๋ยวผม จะมาแนะนำวิธีการดูการคลาดเคลื่อน นะครับ ก็ให้คุณครูเข้ามาที่เว็บกลุ่มส่งเสริมนะครับ ตามที่ได้สอนไปเมื่อคลิปที่แล้ว นะครับ ก็ให้คุณครูเข้ามาครับ เข้ามาตรงหน้า Q&A นะครับ ผมจะฝากลิงก์เว็บไซต์การตรวจสอบข้อมูลนะครับ การกรอกพิกัดของคุณครูไว้ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาวิดีโอตัวนี้แหละมาวางไว้ข้างๆ ตรงนี้เหมือนกัน เราคลิกเข้าไปดูเลยครับ นะครับ อันนี้คือหน้าตาเว็บที่คุณครูกรอกข้อมูลเข้ามานะครับ เป็นข้อมูล Big Data นะครับ ที่ผมจะให้คุณครูทบทวนนะครับ ดูตรงนี้นะครับ ตรงแผนที่ นะครับ แผนที่ตัวอย่างเลย เห็นเลยนะครับ คำอธิบายนะครับอำเภอขุขันธ์นี่สีฟ้า อำเภอภูสิงห์สีส้ม อำเภอ ปางกู่สีฟ้าไพบึงสีชมพูขุขันธ์สีน้ำเงินนะครับ คุณครูเห็นอะไรผิดปกติไหมครับ เนี่ยนะครับ อำเภอขุขันธ์ไปตกอยู่ที่มาเลเซีย ใช่ไหมครับ แล้วก็ อำเภอเนี่ยครับ อำเภอสีฟ้าเห็นไหมครับเนี่ย มาตกอยู่ใกล้กับภูสิงห์ อำเภอสีน้ำเงินเนี่ยขุขันธ์เนี่ยครับไปตกอยู่บริเวณไพบึงก็มี ถูกไหมครับ แต่อำเภอภูสิงห์ยังอยู่คือถูกต้องนะครับบริเวณภูสิงห์ ถูกต้องไหมครับคุณครู ที่ผมจะมาเน้นย้ำคุณครูให้คุณครู เช็คเลขดีๆก่อนกรอกนะครับ เลขพิกัดบ้านนะครับ เพราะว่าตำแหน่งมันจะเคลื่อนไปไกลนะครับ ยกตัวอย่างโรงเรียนนี้นะครับ โรงเรียนนี้นะครับเนี่ยจะตกอยู่ทะเลเลยครับ เห็นไหมครับคุณครู คือพิกัดถ้าคุณครูทำถูกต้องมันจะอยู่กับเพื่อนนะครับ อำเภอปางกู่ก็จะอยู่บริเวณอำเภอปางกู่ อำเภอขุขันธ์ก็จะอยู่แค่ขุขันธ์ อำเภอ sisaket ก็จะอยู่ไออำเภอไพบึงจะอยู่แค่ไพบึง ภูสิงห์จะอยู่แค่ภูสิงห์ นะครับ เดี๋ยวข้อมูลนี้ผมจะส่งให้คุณครูตรวจสอบ ถ้ามีการผิดพลาดให้คุณครูทักเข้ามาใน Line Open Chat นะครับ ให้คุณครูทักเข้ามาเลยนะครับ ตอนนี้มันยังสามารถแก้ไขข้อมูลได้นะครับ แต่หลังจากนี้ ถ้ามีข้อมูลเข้ามาสักประมาณ 10,000 ถึง 20,000 คนเนี่ย มันจะแก้ไขไม่ได้แล้วนะครับ ขอเน้นย้ำนะครับ ให้คุณครูแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องที่สุด นะครับ พิกัดให้ถูกต้อง เลขห้ามผิดแม้แต่ตัวเดียว นะครับ ถ้ามันผิดมันจะโผล่ตรงนี้เลยครับ เนี่ยทะเลครับ นะครับ กลางทะเลครับ โอเคนะครับคุณครูคือนี่คือวิธีการดูการตรวจสอบนะครับ ให้คุณครูตรวจสอบนะเดี๋ยวผมลองตรวจสอบให้ดู คุณครูคลิกสมมุติว่าอำเภอปางกูนี่สีฟ้าเนี่ยมาตกอยู่ภูสิงห์เนี่ย ผมคลิกดูนะครับคลิกที่ชื่อเด็ก นี่ครับมันจะขึ้นเลยครับเนี่ยเด็กอย่างเนี้ยโรงเรียนเนี้ยเนี่ยครับ ทำไมมาอยู่ที่บริเวณเนี้ย นะครับ ก็ให้คุณครูเช็คแล้วคุณครูประสานมาที่ เพจ ที่เพจที่กลุ่ม Open Chat นะครับเดี๋ยวผมจะ และทีมแอดมินจะส่งลิงก์แก้ไขให้คุณครูให้ นะครับแต่ถ้าข้อมูลเด้งมาประมาณ10,000 20,000 คนเนี่ยผมไม่สามารถมีลิงก์แก้ไขให้คุณครูได้แล้วนะครับ เพราะว่าคำสั่งของผมมันจะรองรับได้แค่ประมาณ 15,000 คนเท่านั้น โอเคนะครับเน้นย้ำนะครับให้คุณครูทำให้ถูกต้องที่สุดนะครับเพราะว่าทางเขตจะ มันอยากให้มันถูกต้องอะครับมันจะแก้ไขทุกคนไม่ไหวนะครับคุณครู โอเคครับขอบคุณครับ